สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้มาดู ห้าศูนย์เจ็ดห้า ไถผานสามนะครับ แล้วก็ M M หกศูนย์สี่ศูนย์ S U ปั่นนะครับ นี่สองค่าย ทำงานด้วยกันนะครับ รถผมก็จอดอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ยางรั่วครับ เหยียบต้นกระถินครับ นี่มาไถสองคัน แล้วก็ปั่นคันหนึ่งนะครับ มาดูห้า ห้าศูนย์เจ็ดห้าไถผานสามนะครับ นี่ใกล้จะเสร็จแล้วครับ <laughs> นะครับ อันนี้กำลังเก็บงานนะครับ ผานสามไคเฮงหลีนะครับ ใบยี่สิบหกนิ้วครับ ครับ มาดู M หกศูนย์สี่ศูนย์ S U ครับ ปั่นครับ ฟังเสียงท่อลั่นๆด้วยครับ ปั่นเตรียมปลูกอ้อยครับ ใส่โรตารี่ฟัน L นะครับ โรตารี่ความกว้างก็ สองเมตรสี่สิบครับ รถผมก็จอดอยู่ นู่นนะครับ ยางรั่วครับ มาดูสองค่ายทำงานกันนะครับ ตอนนี้กำลังเก็บงานให้เก็บ ที่มันเป็นร่องครับให้ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ปั่นนะครับ มาฟังเสียงท่อลั่นๆกันนะครับ เสียงท่ออย่างโหดเลยครับ นี่นะครับ ส่วนรถผมยางรั่วครับ อันนี้ช่างกรครับ
ครับครับ
ไม่ใช่ครับช่างต้องฝั่งโน้นครับ
เอา
ลืมไปหรือเปล่าครับ
ข้างนี้ไม่มีลมไม่ใช่เหรอ
ลองฝั่งโน้นครับ
โอ้แสดงว่าลองผิดที่โอ้
ว่าโอ้ โห
ยบอกว่าคอมันว่าหลังไหน
โอ้โหว่าจะ ว่าจะสาธิตหน่อย <laughs> มาลองผิดผิดด้านนะครับ
โอ้ยนึกว่าฝั่งนั้นมันมีลม
ครับวิธีการลองสามล้อนะครับ
อ่าโอเคโอเคครับลงเลย
ครับ ลองลงเพลาเนี่ย
นี่จะเอาด้ามด้ามเข้าก็ได้นะเว้ย ด้ามเข้าจะไม่มีปัญหามากกว่า มันมีสายอย่างนั้นอยู่นี่นี่
เอาเอาด้ามออกไปข้างหน้าครับ เหมือนที่เคยลองมานะครับ
โอ้
โอ้
ระวังมันก็โอเคอยู่นะทำไมทำไมไม่บอกเอาตัวใหญ่มาเนาะ มันจะได้ผูกติดตัวนี้ด้วยเลย
นะครับ
เอาเลยครับลงเลย
วิธีการลองครับ นี่นะครับ เราลองเสร็จแล้วนะครับ เอาค้อนปอนนะครับ ค้อนปอน ให้ล้อฝั่งนี้มันสัมผัสพื้นนะครับ แต่ข้างที่รั่ว ด้านที่รั่วก็ จะลอยอย่างนี้ครับ แผลที่รั่ว เดี๋ยวจะให้ดูแผลที่มันรั่วนะครับ นี่นะครับ แผลแรกครับ นี่เป็นยาง เรเดียนนะครับ แผลแรก รั่วแล้วซื้อยางในใส่ครับ วันนี้มารั่วอีก ที่หนึ่งครับ นี่ครับ สำหรับคนที่ยางรั่ว กลางแปลงไร่แปลงนานะครับ การลอง นี่นะครับสำหรับมือใหม่นะครับ เผื่อ ยังไม่รู้วิธีนะครับ
พี่ แป้งพี่มึงปั้น พี่มึงปั้น
ขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ